นิทานลาวเลืองกาคำแม่ป่างกอนกี้ยังมีแม่ใหม่คนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่กับลูกสาวสองแม่ลูกเป็นคนที่มีน้ำใจหลายและอยู่ในศีลกินในธรรมจนค้นซาไปทั่วบ้านแต่ครอบครัวของเขาเจ้าก็ทุกยากหลาย จนถึงเข้าขาดแรงแกงขาดหมอ้ออยู่มามื่อหนึ่งผู้เป็นแม่ได้ไปเฮ็ดเวียกหับจ้างได้เข้าสารหนึ่งกิโลมาหนึ่งสูลูกกินหลังจากกินข้าวอิ่มหนำสารล้านเป็นที่เฮียบห้อยแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเหลืออยู ผู้เป็นแม่จึงน้ำเอาเข้าที่เหลือไปตากใส่กระดงแล้วเกี่ยมตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนที่แม่จะลงเฮือนไปนั่นแม่จึงได้สั่งลูกสาวไว้วาลูกเอ๋ยเฝ้าเฮือนให้ดีๆและอย่าลืมเบิงกระดงเข่าที่แม่ตากไว้ซานเฮือนนี่เดอ้ออย่าให้ไก่ขึ้นมาตอดกินได แม่สั่งความลูกสาวแล้วก็ยางลงเหอนไปหลังจากที่แม่ไปได้บบดนก็มีกาตัวหนึ่งบินมาแต่ทางใดก็บหู้มาตอดกินเข่าอยู่ในกระดง้งทีนางน้อยกำลังเฝ้าเบิงอยู่นางเหลียวเห็นจึงห้องไปใส่กาวา่า พุทโทรทมโมสังโคพวกคอยสองแม่ลูกทั้งอึดทั้งยากเจ้าสัมผัสมาตอดกินข้าวของพวกเขาอีกหนอกกาได้เิ้นนางน้อยเว้าคืนแนวนั้นก็เกิดความอีดูตนสงสารกาจึงเ้าขึ้นว่านางน้อยเอ๋ยคอยขอโทษที่ตอดกินข้าวของเจ้าเอาจังซี่ซะ ก่อนตาเว้นตกดินให้เจ้าไปหาคอยอยู่ก้องต้นมะขามอยู่ทางหัวบ้านเดอ้อว่าแล้วกาก็บินหนีไปเมื่อกาบินไปแล้วนางน้อยจิงเว้ากับตนเองว่าโอ้สร้างมาแปลกประลาดแท้โนกาเว้วภาษาคนได้กอนตาเว้นจะตกดินนางน้อยจิงยางไป ก้องต้นมาขามบอนทีกาบอกทันใดนั่นกลมิเสียงห้องถามดังมาจากเถึงต้นมากขามว่านางน้อยมาหอดแล้วโบนางน้อยก็ัวตอบ่าค่อยมาหอดแล้วกาจึงถามตื่มอีกว่าเจ้าจะไต่ขึ้นมาด้วยคันใดคำคันใดเงินหรือคันใดท้องแดง นางน้อยก็ตอบว่าค่อยเป็นคนุกข์กยากขอไตคันใดท้องแดงก็ได้แล้วดังนั้นกาจิงยอนคันใดลงมาแล้วนางน้อยจึงไตขึ้นไปหาพอหอดเวลากินข่าแรงกาจิงถามนางน้อยว่านางน้อยสิกินข่าด้วยผ้าข่าคำผ้าข่าเงินหรือผ้าข่าท้องแดง แล้วนางน้อยก็ตอตบวาคอยเป็นคนทุกข์ยากขอกินข้าวด้วยผ้าข้าท้องแดงก็พอแล้วดังนั้นกาจิงแตงอาหารใส่ผ้าข้าท้องแดงมาสูนางน้อยกินเมื่อกินข้าวเป็นที่เฮียบห้อยแล้วนางน้อยจึงเว้ากับก่าวาตาเว้นใกล้จะตกดินแล้วคอยต้องขอลากรับเมื่อบ้านก่อนเด้อ แล้วกาจึงเว้ากับนางน้อยว่าคอยต้องขอโทษนำเจ้าอีกเทือนหนึง่งที่คอยกินข่าของเจ้าโดยโบได้อนุญาตเจ้ากรน่อยโบมีเข่าที่จะทดแทนเจ้ามีเพียงเตติ๊เข่าสามน่วยเท่านั้นให้เจ้าเลือกเอาหน่วยหนึง่งมีติบใหญ่ติบกลางและติบน้อย นางน้อยจิงเว้าขึ้นว่าคอยเป็นคนทุกข์ยากและอยู่กับแม่เพียงแต่สองคนเท่านั้นเอาติปเข่าน้อยก็ได้แล้วกาจิงเว้าตืมวาเมื่อเจ้าเอาติปเข่าเมื่อแล้วให้เปิดออกอยู่ต่อหน้าแม่ของเจ้าเดอ้อนางน้อยก็ตอตบว่าเจ้าขอบใจหลายๆเดอ้อ แล้วคอยสิเปิดให้แม่เบิงน้ำหลังจากทีนางน้อยไตย่คันใดลุงมาแล้วจึงเฝ้ากับมอเหอนทันทีเพราะ่านแม่ปิ่นห่วงเมื่อกับมาโอดเือนแล้วก็เปิดติบเข่าน้อยออกให้แม่เบิงปรากฏว่ามีคำติ่มอยู่ในติบเข่าน้อยนั่น นับตั้งแต่มื่อนั่นเป็นต้นมาสองแม่ลูกผู้มีน้ำใจก็กลายเป็นคนทัางมีและมีควมผาสุกตลอดมา